ไปแล้วเนี่ย
ความโดดเด่นของงานประดับมุก สกุลช่างนางาซากิประเทศญี่ปุ่น คือการทำเปลือกหอยมุกให้บาง ราว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตร แล้ววางทาบติดกับพื้นผิว ลงสีที่ด้านหลัง โปรยผงเงินผงทอง สร้างเป็นลวดลายเลียนแบบธรรมชาติ ประเภทต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์มงคล ทิวทัศน์ และผู้คน โดยรับอิทธิพลมาจากจีน ลัทธิชินโต ลัทธิขงจื๊อ และลัทธิเต๋า ขณะที่ลวดลายงานประดับมุกของไทย รับอิทธิพลจากวรรณกรรม คติความเชื่อทางศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ การอนุรักษ์ซ่อมแซมบานประตูหน้าต่างประดับมุก ศิลปะญี่ปุ่นสกุลช่างนางาซากิ ที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร จึงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน บนสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและยาวนาน